มา เอ้ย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 เอาละเว้ยเอาละเว้ย นี่นี่นี่จามหัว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  ลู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 โอ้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 
狙う切り替えよう。
นี่ไง เออมา เออเป็นไง ต่อยห่าไปสิเวดี้ฮ่าฮ่าฮ่าไปไปอย่าปล่อยเขาหนี ครับที่เซนเตอร์ไปหน่วยซ้อมเป้าหมายถูกล้อมไปหมดแล้วกำลัง เอาวะ เฮ้เฮ้ข้ารู้จักนะ เฮ้ย โอ้โห เย็ดเคเท่เท่เกินไปแล้ว cinematic โคตรเท่เลย เออ ไง cinematic เฮ้ย เฮ้ย
クラウドさん来なかったっすね。
เจ้าคุณคราวเขาไม่ได้มานะไม่มีอะไรห
そんな顔するな。あいつはきっと無事さ。
่วงหรอกเขาไม่ใจเขาเป็นไรนายเห็นเขาไหมล่ะโคตรเก่งเลย
あの身のこなし見ただろ。ソルジャーってのはやっぱりただもんじゃない。
เขาเป็นทหารนะเหมือนกองทัพ
本気で誘わない？
คิดว่าเขารอดไหม โอเค แก <laughs>
心配したじゃねえか。
นั่นนายทำให้ฉันเป็นห่วงแทบแย่
何してやがったんだ。
แล้วเขาคิดเป็นอะไรฮะ
治安維持部隊がうろついていたからかき回してやった。
เขาขาแล้วความปลอดภัยนิดหน่อยแล้วอะไรล่ะ
連中を駅から引き離せたはずだ。
แค่เรียก เก่งจังเลย
な、
บอกแล้วไม่ต้องห่วงหรอกอะอะไรอะชิ
頼りになるだろ。
待て。
เดี๋ยวก่อน
一つ聞きたいことがある。
ไม่คำถามจะถามทุกคนหน่อยอะไร
見えない敵を見たことはあるか？
ถูกศัตรูล่องหนโจมตีกันบ้านหรือเปล่า
ローブを着た霧のようなやつ。
ใส่เสื้อคลุมมาจากลม
それ見えてるし。
คิดว่าพวกเขาเป็นน้องหนเหรอ
突然見える。
ไม่เหมือนเขาแหละ
おそらく接触がきっかけだ。
ตั้งแต่เธอจับมือฉันเนี่ย
神羅の新兵器？
อาวุธใหม่ของชินแล้วเป็นไปได้นะ
ビビって幻覚でも見たのだ。
อาการแพ้ดิกำเริบเหรอ
もういい。
ช่างมันเถอะ
聞く相手を間違えた。
หรือทุกอย่างที่ข้าพูดไปแล้วกัน
車両を変えんぞ。
ดูพูดข้าออกมาเหอะไปข้างหน้ากัน เอาวะ
混んでるっすね。
คนเต็มไปหมดเลย
避難命令のせいか。
ก็ต้องขนส่ง ก็ตามคำสั่งอพยพ
到着までに戦闘車両に
ไปขอ
この列車は一番魔航路爆破により避難用特別ダイヤで運行しております。
ไปครับ
車内混み合いましてご迷惑をおかけします。
ไป let's go let's go ไปเก็บพี่คลาวโดเดี๋ยวไปเจอทีฟา อู้ทีฟากับเอลิสจะเอาใครดีอ่ะผมก็ไม่รู้หรอก สวยทั้งคู่อ่ะ โอ้คนแน่จังเลย
ちょっと聞いていいか。
มีเวลาสักครู่ไหม
あんた、ああいう状況には慣れてる
นาย คุณทำได้ดีมากเลย
さっきの駅前とか
แต่ที่เราเห็นที่สถานีแล้วก็
8番街とか。
ソルジャーだからな。
ที่เซนเตอร์ 8ก็ผมเป็นทหาร
俺は足が震えてる。やばい。
โอเค
そのうち慣れる。
เดี๋ยวนายก็จะชินไปเอง
だといいけどな。いや、いいのかな。
ก็อาจจะไม่
今夜は帰れそうもないな。
โอ้ขอโทษครับ จะคุย
クラウド、SOS。
มีอะไรช่วยหน่อย
ドキドキが止まらないの。
ฉันหยุดคิดไม่ได้เลย
やっぱり8 番街の被害が大きすぎる。
ระเบิดที่ฉันทำมันไม่ควรก่อเหรอความระเบิดครั้งนี้มันฟัง
わけがわからない。
気化した魔鋼が誘爆を起こした。
ดูไม่เข้าท่าเลย อาจจะมีปฏิกิริยากับมาโก้
そう言ってなかったか。
最初はそう思ったけど、
ก็เธอบอกเองแต่การคาดเดาเป็นอย่างนั้นแต่ปฏิบัติการไม่ควรเป็นอย่างนี้
魔法炉はそんなこと想定内じゃない？見えない敵がいるって
นายพูดถึงศัตรูล่องหนใช่ไหม
言ってたよね。
ก่อนหน้านี้ใช่
ダメ。
ไม่อ่ะ
他を疑うより
ฉันกำลังมองวิธีจัดการอยู่ว่าฉันจะหาวิธีจัดการยังไง
先に自分のミスを検証しなくちゃ。そうしないと進歩しないもの。
เอาเถอะ จะต้องรู้จากสิ่งเหล่านี้ขอบคุณนะคราว
クラウド、聞いてくれてありがとう。
นายเป็นคนที่เป็นเอาวะ แน่นอน เอาวะ
魔航路を爆破するなんて
พวกนั้นเป็นยังไงนะ
迷惑な連中ですね。
ที่วางระเบิดกับมาปกับมาโก้นะ
公表されていないが、
เพราะเขายังไม่ประกาศต่อสาธารณะได้ยินว่าเป็นพวกอวาแลนช์นะ
犯人は十中八九アバランチだ。
昔からうちのプレジデントを付け狙ってた連中ですね。
จริงเหรอพวกก่อการร้ายคนที่พยายามฆ่าประธานาธิบดีเหรอ
神羅にたかるつもりか。
ไม่มีอะไรที่พวกนั้นจะทำแล้วไง
おい、適当なことを言うな。
ช่วยหลบทางหน่อย
アバランチの目的は星を救うだろ。
ทุกคนรู้จักอวาแลนช์สนใจแค่เพื่อจะช่วยดาวโลก ใบนี้
ん？
ฮะ
何なんだ君は。
นี่แต่คิดว่านายเป็นใครกันเนี่ย
星を思う善良な市民。
แค่คิดว่าประชากรที่สน
はあ？ここが善良？
ん？
ฮะ
殴られるぞ。
จะหาเรื่องเขาเลย
あの爆発は
ขอคำแนะนำนะ
悪党への警告に決まってるじゃねえか。
ระเบิดอาจจะเป็นข้อความ
星の命を搾取する悪党へのよ。
ความถึงสารเร็วที่พยายามทำให้โลกของเราแห้งแล้งไงล่ะ
悪党の名前は
เพราะเขาคิดว่าจะเอาอยู่
てめえら
ได้ยินชัดไหม
よく知ってるよな。
ทุกท่านทุกคน
私らは
เรา
暴力なんかに屈しない。
ไม่ยอมรับกับความรุนแรงหรอ
何があっても変わらない日常を送ってやる。これが神羅社員の戦い方だ。
นี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนจะต้องพูดเป็น ก็ใช่แล้ว
これぞ神羅魂。
นั่นแหละคือชินละ
け
คิ
いっぱいいっぱいじゃねえか。
ดูพูดเข้าสิ
悪いか。
นี่คือสิ่งที่เราเชื่อ
いつだって精一杯生きてる。
เราจะทำตามที่เรา
引きましょう。
ไปกันเถอะ เอาวะ เราต้องไปไหนต่อ
嘘でしょ。
ฮัลโหล เอาไปไม่ได้แล้ว ต้องคุยกับบาเลตเหรอ
くだらねえ。
นายได้ยินไหม
何が死んだ魂。
พวกชินละ เอา อะไรอะฮะ
ちょっと話そう。
นั้นมาออกไปจากที่นี่กันเถอะ
新しい仲間にはこれを使って説明するんだ。
ฉันได้อ๋อทำอะไรอย่าง
知ってることばかりだろうけど、儀式だと思って聞いて。
ถ้าช่วยได้ มันก็อาจจะ
何度も言ったはずだ。俺は。
否定ばかりじゃいい男が台無し。
แค่เล่นเป็นยากนักเหรอเอาเหอะ
ほら見て。魔法都市ミッドガルのフレームモデル。
เรามี wireframe โมเดลของพื้นฐานเมืองนี้
地上300 メートルに持ち上げられたプレートと呼ばれる鋼鉄の大地。
เพื่อไปที่ชั้นใต้ดิน
その上に整備されたピカピカの都市。
ดูเบื่อว่าอ๋อ
魔航路で作る電力が
ปฏิบัติการปาโก้
住民たちを無敵の消費モンスターに変えてしまった。
ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ
まもなく
รถไฟจะถึง
ID スキャニングエリアを通過します。
จุดตรวจไอด
これは列車の運行ルート。
ี นี่คือเส้นทางรถไฟ
メインピラーの周囲を螺旋状に線路が走っていて、
ที่นายเห็น มันจะพาเราไปที
ほら、
่
今はちょうど中間地点。
เรามาเกินครึ่งทางแล้ว
ID スキャニングエリアはここにあって、
เพราะนั้นจะ มีด่านเพื่อสแกน ID สำหรับผู้โดยสารเข้าและออกวันเกิดสถานะ
乗客をチェックするわけ。生年月日、居住許可区分、賞罰。
และประวัติก่อการร้าย
私たちのことを何でも知ってるデータベースで紹介して、主に治安維持に役立てる。
เพื่อ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะ
ほら来た。
ระวังอ่ะ
ID は偽造だから安心して。
ไม่ต้องห่วง ไอเดียพวกเราได้ผล
ね、腕によりをかけたんだから。
ที่ฉันบอกแล้ว เชื่อกับฉันหน่อย
地上まであと少し。
เอาเถอะ
ほっとしない。
อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วพักก่อนเถอะ
見ろよ。あの腐ったピザのせいで、下の人間がどんなに苦しんでる。
ดู คนบนท้องฟ้ามองลงมาดูคนข้างล่างพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด
神羅がどんどん膜を組み上げちまうから、
ชินละ
土地は枯れ、空気はよどみ、
มันค่อยๆพยายามทำให้ดีกลายเป็นฝุ่น
花も咲かね
嫌なら街を出ればいい。
นั่นก็
え。ああ？
ออกมาแล้วอย่าหันหลังกลับไปนั่นแหละคือสิ่งที่ข้าทำเสมอโอ้
俺はそうやって生きてきた。
自分は強いって自覚があるの。
มันคงดี ถ้านายอยากจะออกไปเองสินะ
もうちっと他人の弱さに寄り添ってみねえか。
ให้พวกนั้น มันไม่เสวยสุด อ๋อ เอาว่ะ
みんなこの列車と同じ。敷かれたレールには逆らえない。
ทางเดียวที่มันจะไปเป็นคงเป็นทางเดียวที่จะไปถึงได้นะครับ เอาว่ะ Escape Artist Chapter ที่ 3 Home Sweet Slum สลัมอันแสนหวานของเรา โอเค นั่นแหละครับ คุณพ่อ ยินดีต้อนรับกลับค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เงี้ย ร้อนเป็นบ้าเลย
無事帰還。作戦大成功っす。星を救うでっかい初めの一歩だ。
มาเราเข้าใกล้อนาคตไปอีกหนึ่งขั้นใช่แล้วพวก
ピーヒャラ喋るんじゃねえ。
ลดเสียงหน่อย
捕まるぞ。
คนกำลังฟังกันอยู่มึงมาระเบิดเลยพูดอะไรตรงนี้เนี่ย
次の作戦まで自由行動。
อ่ะทีนี้ไปที่ R R เหอะเธอจะได้รับ
最高にうまいもんでも食っとけ。
และพร้อมสำหรับภารกิจต่อไปโอเคนะ
アジトでな。
แล้วจะไปเจอกันที่เซเว่นเฮเว่น
忘れたか。店の名はセブンスヘブン。
นายก็รู้ดิว่าทีฟาทำงานที่ไหน
ティファに顔見せて安心させてやれ。
อย่าให้เธอรอนานเดี๋ยวเธอเป็นห่วง โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผม ไม่นานแล้วนะลูกนะพ่อกำลังกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัด part ตรงนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันต่อใน part หน้ากับ Final Fantasy 7 Remake นะครับผมจะขออนุญาตตัดเป็น chapter แล้วนะครับเพื่อจะได้ ง่ายต่อการไอ้นี่นะครับผม นะครับผมถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe นะผมจะเล่นยาวถึง Rebirth เลยนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ